ครับนี่คือท่าทีล่าสุดของกลุ่มนปชนะครับที่สรุปแล้วก็คือว่าตอบรับทุกเงื่อนไขทั้งสถานที่ทั้งรูปแบบการเจรจารวมถึงว่ารัฐบาลจะมากี่คนก็ได้ครับคุณปวินมัยครับ
ค่ะขอบคุณคุณสถาพรค่ะนั่นคือท่าทีล่าสุดจากแกนนำนปชนะคะที่สุดแล้วเรื่องของการเจรจาเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายทั้งทางรัฐบาลและแกนนำนปชเห็นตรงกันนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีหลายกลุ่มออกมายื่นข้อเสนอและเป็นตัวกลางให้มีการเจรจาแต่ว่าการเจรจาก็ไม่เกิดขึ้นค่ะจนมาถึงเรื่องของการเคลื่อนขบวนไปกดดันจากกลุ่มนปชนะคะแต่ว่ามาถึงจังหวะเวลานี้การเจรจารวมถึงจะเป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายให้การตอบรับนะคะนายกอภิสิทธิ์พูดตั้งแต่ในช่วงเช้าบอกว่ารัฐบาลนั้นไม่เคยปิดกั้นเรื่องของการเจรจาค่ะแต่ว่าบรรยากาศของการเจรจาก็จะต้องมีเงื่อนไขที่ผู้ชุมนุมจะต้องไม่ไปกดดันหรือว่าไปเคลื่อนไหวอยู่ที่กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์นะคะขณะที่ทางกลุ่มนปช ตอนนี้ก็ยอมรับเงื่อนไขของการเจรจาแล้วเท่าที่ฟังดูเมื่อสักครู่ก็ดูเหมือนว่าทางแกนนำของผู้ชุมนุมนปชจะเปิดกว้างในเงื่อนไขของการเจรจาทั้งในแง่ของจำนวนผู้เจรจารวมไปถึงเงื่อนของเวลาต่างๆนะคะตอนนี้เราจะไปถามทางเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายกอบศักดิ์สภาวสุถึงเรื่องการเจรจาที่ทางรัฐบาลก็คิดว่าน่าจะเป็นทางออกแล้วก็มีการตอบรับมาในตอนนี้นะคะอาจารย์กอบศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณปวินครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเรื่องของการเจรจาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะมีกรอบหรือว่ามีระยะเวลาดำเนินการอะไรอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องพยายามไปทีละขั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการวางกรอบเนี่ยมันจะเหมือนกับวางรั้วไม่ให้มาคุยกันได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยก็ให้มาเจอหน้ากันก่อน นะครับอันนั้นประเด็นที่สำคัญ
ค่ะ
นี่หลักคิดขณะนี้ก็คือว่า ถ้าหากเจรจาในบรรยากาศที่มีกองเชียร์เยอะๆเนี่ยมันเจรจายาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกก็ขอร้องว่าถ้าจะเริ่มคุยกันเนี่ยก็ขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ย ไปรวมตัวกันอยู่จุดหนึ่งจุดใดเนี่ยแล้วก็ชุมนุมกันตามปกติในที่นี้ก็คือที่ผ่านฟ้า
ค่ะ
เราจะไม่มีการไปสลายการชุมนุมเราจะปล่อยให้การชุมนุมเป็นไปตามปกติ เพียงแต่ว่า condition ที่ไม่อยากจะเรียกว่าเป็น condition แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าจะเริ่มเจรจาเนี่ย ดาวฤกษ์ดาวกระจายทั้งหลายเนี่ยต้องกลับไปรวมในที่เดียวกันให้หมด
ค่ะ
แล้วเราก็จะเป็นการแสดงถึงความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ว่าต้องการจะเจรจาให้บรรลุเป้าหมายโดยที่ไม่มีใครเสียเลือดเสียเนื้อกัน
ค่ะเป้าหมายการเจรจาที่อาจารย์กอบศักดิ์คิดเอาไว้เนี่ยค่ะบรรลุเป้าหมายนี่คืออะไรคะ
ในแง่ของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลต้องไม่เป็นตัวอุปสรรคถ้าประเทศเดินหน้าไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องดูว่า มันเป็นการวางหลักที่มันเดินได้แน่นอนจริงหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพูดกันเยอะว่าถ้ายุบสภาแล้วเนี่ยจะไปหาเสียงกันได้ไหมหรือไม่ได้อย่างไรอะไรไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องรายละเอียดในการเจรจาซึ่งผมเนี่ยยังไม่อยากที่จะพูดคุยในตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่กังวลมากที่สุดเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชนที่มีมาชุมนุมกันเนี่ยเราก็ อย่าเพิ่งเคลื่อนตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ให้อยู่ในที่มั่นส่วนคนที่เคลื่อนตัวไปแล้วก็ขอให้กลับมา
ค่ะ
เมื่อกลับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้กำหนดได้ว่าขณะนี้ก็ เท่าที่ทราบก็ทุกคนก็ตกลงว่าที่สถาบันพระปกเกล้าไม่น่าจะมีปัญหาซึ่งผมก็พยายามกำลังจะติดต่อได้ให้ทางผู้ช่วยผมเนี่ยได้ติดต่อท่านอาจารย์บวร
ค่ะ